สวัสดีครับ วันนี้ข่าวฟุตบอลรายวันมีอะไรน่าสนใจบ้าง เราไปติดตามกัน และยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง เรามาเริ่มที่ข่าวแรก ม้าลายประกาศคว้าตัวโมราตาเสริมคม ยูเวนตุสประกาศคว้าตัวอาเบโล โมราตา กองหน้าของทีมแอต.มาดริด มาล่าตาข่ายให้กับทีมอีกครั้ง ด้วยสัญญายืมตัว 1 ปี พ่วงออปชั่นซื้อขาด ยูเวนตุสจะต้องจ่ายเงินเบื้องต้น 10 ล้านยูโร หรือประมาณ 370 ล้านบาท เพื่อเป็นค่ายืมตัวโมราตาเป็นเวลา 1 ฤดูกาล พร้อมทั้งมีออปชั่นที่จะขยายสัญญายืมตัวเพิ่มเป็นอีก 12 เดือน หรือหากต้องการซื้อขาดในช่วงปี 2022 ก็ต้องจ่ายอีก 35 ล้านยูโร หรือประมาณ 1,295 ล้านบาท โมราตาเคยค้าแข้งให้กับยูเวนตุสมาแล้วระหว่างปี 2014 ถึง 2016 โดยเขาลงเล่นให้กับยูเวนตุสทั้งหมด 93 นัด ทำได้ 27 ประตู และมีส่วนช่วยให้ยูเวนตุสคว้าแชมป์กันโซซีรีเอถึง 2 สมัย นอกจากนี้โมราตาจะได้กลับมาร่วมงานกับอันเดรีย เปโร กุนซือคนใหม่ของยูเวนตุสอีกครั้ง หลังจากที่ทั้งคู่เคยเป็นเพื่อนร่วมทีมกันสมัยที่ยังค้าแข่งอยู่กับยูเวนตุสด้วยกัน โซซิดัดยันโยเรนเต้ย้ายซบลีดส์ ลีดส์ยูไนเต็ดตกเป็นข่าวจ่อใกล้คว้าตัวเดียโก้ โยเรนเต้ ปราการหลังของทีมโซซิดัด สกายสปอร์ตสื่อชื่อดังของอังกฤษรายงานว่าโซซิดัดได้บรรลุข้อตกลงในการปล่อยตัวของเดียโก้ โยเรนเต้ให้กับลีดส์เป็นที่เรียบร้อย โดยค่าตัวในการย้ายทีมครั้งนี้น่าจะอยู่ที่ประมาณ 22 ล้านยูโร ทั้งนี้โยเรนเต้เริ่มต้นอาชีพค้าแข่งกับเรอัลมาดริดก่อนย้ายมาร่วมทีมกับโซซิดัดเมื่อปี 2017 ด้วยค่าตัว 6 ล้านยูโร โดยเขาลงเล่นให้โซซิดัดไปทั้งสิ้น 88 นัด รวมทุกรายการ ทำได้ 8 ประตู และยังติดทีมชาติสเปนชุดใหญ่ไปแล้ว 5 นัดด้วยกัน เดอะบอยคุยเรือชิล 4 แชมป์ เควิน เดอะบรอยน์ มิดฟิลด์ของทีมแมนเชสเตอร์ซิตี้ประกาศลั่นพาเรือใบสีฟ้าคว้า 4 แชมป์ที่ลงแข่งขันในฤดูกาลนี้ แมนซิตี้เปิดซีซั่นด้วยการบุกเอาชนะวูฟแฮมตันไป 3-1 ทำให้ทางเดอะบรอยน์แสดงความมั่นใจว่าแมนซิตี้ปีนี้จะกวาดทุกแชมป์ที่ลงแข่งขัน ไม่ว่าจะเป็นพรีเมียร์ลีก ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก เอฟเอคัพ และคาราบาวคัพ หลังจากที่ปีที่แล้วแมนซิตี้ได้แค่แชมป์เดียว แค่คาราบาวคัพถ้วยเดียวเท่านั้น ผมคิดว่าแรงจูงใจของเราไม่มีเปลี่ยน เมื่อคุณออกสตาร์ทฤดูกาลใหม่ คุณย่อมต้องการชัยชนะมากที่สุด และต้องการคว้าแชมป์ทุกรายการที่ลงแข่งขัน ซึ่งต้องยอมรับว่ามันเป็นอะไรที่ยากมาก แต่มันก็ท้าทายสำหรับพวกเรา เดอะบรอยน์เปิดใจ สำหรับข่าวฟุตบอลในวันนี้ก็มีเท่านี้นะครับ แล้วอย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ